แตมไปเลยครับเอ,อาบันเป้ใสแล้วนะเคลนเรนพาแล้วเรียบร้อยติมาเรียบเปิดกรงโค้งโอ้โหเอาละครับผมสวัสดีวันที่เขามาเบิทุกคนครับวันนี้ห้องทิมารีเอเกฟแหลงกันต่อนครับเกบแหลงกันต่อนในพาทที่2ครับผมลุยครับ เข้ากับมาซุ่มเจอคนที่อยู่ดีวิชันที่สามนะครับเฮ้ากับอนมาในแผนเก้าครับสามสองสีหนึ่งเท็เทคทีมแป๊บนึ่งครับโอ้โหประตูหัวทิมนี่มาก เข้าไปเบิ้องปังศัตรูกว่าเขาเขาอดมาในแผนสี่สองหนึ่งสามะครับสี่เป็นแผนที่เปิดออกข้างสีสี่ส,ส,ส,สี่เป็นแผนที่เปิดเขาอดมาโขกคืนเก้านะครับแผนนี้ Hola, ¿qué tal amigos del fútbol? Es una enorme alegría darles la bienvenida al jornada de la liga en lo que sin ninguna duda es el encuentro más esperado de la semana. Dos equipos frente a frente que irán con una victoria necesaria. Tenemos una muy buena asistencia en el estadio. Refleja la magnitud este choque. Que me lo regalen. Técnico partidazo. เอบาเป้เปิดเ้าไปยิ่งเปิดอีกงยังไะเนี่ยทิว่าเลียนย้อนหน้าไปอาบอพานครับท่ว่าทงได้กิมิ่ทรงทรงคอยค,ค,อค,อครับทิมิทีกดาร์ครับ เมสซี่เคนเดมเปเร่ครับเอาปันเป็ดใส่แล้วนะโอ้โหปันอย่างฟันวะเดมเปเล่ดักครับดักเมนเดตโรดดี มาครับทะลมาเอปาเ,เป้ครับเปิเข้าไปโอ้เอาต้งแบบนี้ดาร์คครับเมสซี่ไปว่ได้เดอดีแดนยอนกลับมาคืดว่าทารืก เอาแจ้งแต่ละครับน <Slow> <is tones> ี่บอบพานล่ามอดครับเมนฟีแรนกรับพื้นแรนกับเพื่อนมากฮาแลนฮาแลนยิ่งดอกนี้ติดบอกครับเขามึงไคตัวยนวึคือมากเคนถาโอ้บอกพานเฟรด เมสซี่เปิดเขามากโจมากการห้าแล่นไปไม่ได้โรดดี้ยันไปเลยเมสซี่เคนทะลุออกมาเอาเอียงว่ะสี่โก้ดส่งไกลๆทัน ไปพูดโอ้เมนซี่ครับเมนซี่บอกท่านสิว่าไปไหมครับเดนเปเรสบอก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 ท่านคิน ไปได้โรดดี้เล่นกับเพื่อนเล่นกับขึ้นโรดดี้ล่อถาดักคคับออหพานครับติดเมสซี่ทีนึงตรงมาอีกติดอีกนึงตรงมาอีกตีดได้เนี่ยตรงมาอีกออ้เหมือเครื่องแรกจบไปเครื่องแรกสูงสุด Pero el partido estuvo lejos de aburrir. Y mucho peligro. Esperamos lo mismo para la segunda partida. Y esto es Indonesia. Después de 45 minutos y medio... Todo se mantiene tranquilo. Esto está 0 a 0. Amigos del fútbol, seguimos con la parte complementaria. Bob Todo está demasiado igual. Da ทาดักครับเอ็มปาเป้โอ้โหนอ่มานี่คือคิดนิโอ้โหปันคิมมีเออเกอมาพีอื้อหือไปบราดายเมซี่ทาดักครับคินันเดสทาดักทรงย้อนขึ้นเอาอไปแล้วครับอเอ็ม ไปว่ได้เอ็มปารเฟ่เอาละครับเอาละครับเล่บครับเมสี่ว่าพันเอาเตียบอลไปครับ หลอกประเทศเป้าฟ้าฟ tamam. e ้าวจันบอบฟ้าครับเมซี่แต่บอลดักมันเออทะลุมาทะลุมาบอบพานล่ามอญครับ Gibich. Messi. Messi, Pan. Oho, Coates Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe. De Qué decisión. Bohard. El criterio terminal un dilugendo. Oho, hay clara posibilidad de gol. Kaunak Nuang. Hm. Están muy concentrados en ese sector del terreno de juego, interceptando los pases del rival y alargando el Sirianthale. เ,เรียน่าแล้วเรียบรอย้อยโอ้โหครัเบเฮนริกเชนครับลูกนี้อย่างเบิร์นรับเขาผู้ป่าวแทบนึงครับเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่งเงยมื่อลังอาแรงนี่มา

ทางติมาเรีอาครับติมาเรีอาเปิดกรงโขงโอ้โหวินี่มาบ่ได้ที่ไใจเหลือรูกสองนะกิมมิชอาเลนบอหอดครับที่บัง

หนึ่งศูนย์ครับขนาดเกนี่ยโอ้โหปลครับผมขอบอุณนนที่เขาเอามาเบิร์นทุกค้นครับผมไปละครับบ๊ายบายครับ